รับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญรุ่นกาญจนาภิเษก2สีนะครับ คลิปนี้ลองมารับชมดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ส่วนใหญ่เลยนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สี แบบที่เราเห็นแบบที่มีการประกาศรับซื้อกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น เหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้ sample ก่อนนะครับ ยังไม่ใช่เหรียญแบบที่ผมบอกว่าซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแบบแรกก่อนนะครับ คือแบบที่เราพบเจอกันได้ง่ายๆ อาจจะไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าพบเจอกันบ่อยก็คือเหรียญ กาญจนาที่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ มีการประกาศรับซื้อกันบ่อยๆนะครับ เป็นพระเศียรกลับแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 จนถึง 2,000 บาทนะครับ ปกติเหรียญกาญจนาภิเษกจะเป็นแบบนี้นะครับ หัวตรงนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อแบบหัวกลับ 500 ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่ว่า จุดสำคัญเหรียญที่บอกว่า 3,000 ถึง 5,000 บาท ไม่ใช่เหรียญพระเศียรกลับนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่มี ออกมาในปีกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับ ก็คือเหรียญ2สีแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นปีกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับ ตามรูปที่ผมนำมาให้ชมเลยนะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญ2สีกาญจนาภิเษกแต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นรูปของ ท้าวสุรนารีนะครับ หรือว่าย่าโมของเรานั่นเองนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมขึ้นรูปให้ดูชัดๆเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ มีให้เห็นกันบ้างนะครับ ต้องใช้คำว่ามีให้เห็นกันบ้างในกลุ่มซื้อขายนะครับ ปีนี้ยังไม่เห็นนะครับ ปีที่แล้วผมเห็นอยู่มีการลงขายอยู่นะครับ ปีที่แล้วเหรียญ2สี ที่มีด้านหลังเป็นปีกาญจนาภิเษกแล้วก็ด้านหน้าเป็นท้าวสุรนารีแบบนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ <laughs> ลองสังเกตดูให้ดีๆนะครับ เหรียญ2สีแบบนี้แบบในคลิปนะครับ เหรียญ2สีด้านหลังกาญจนาภิเษกด้านหน้าเป็นท้าวสุรนารีนะครับ ย่าโมของเรานั่นเองนะครับ รับซื้อนะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท แล้วก็คลิปนี้ผมยัง ให้ข้อมูลนะครับกับมือใหม่ด้วยนะครับ มือใหม่หรือว่า นักสะสมที่เพิ่งเข้ามาศึกษานะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญแบบนี้มีจริงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในมือของนักสะสมรุ่นใหญ่ๆนะครับ นานๆจะมีออกมาให้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเจอเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาสูงกว่าปกตินะครับ ผมรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ คืออ้างอิงจากราคาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ กาญจนาภิเษกมีอะไร แบบแปลกๆอีกเยอะนะครับรวมทั้งเหรียญ12สีแบบแปลกๆแบบอื่นๆอีกยังมีอีกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะนำข้อมูลนำรูปเหรียญแล้วก็ มานำเสนอนะครับให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ